ครับวันนี้เราจะมาสอน เปลี่ยนทีมของดรีมลีกซ็อกเกอร์ 2016 นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะบอก จะให้ดู ผมขอตัดคลิปไปก่อนครับ
And I'll drink down, no,
แล้วเข้ามาเรียบร้อยครับ
For the flesh starts to wiggle my brain.
นี่ครับ
I love the way the girls call my name.
เข้า มาไอ้ตรงเนี่ยครับ
Hit the brick street you we pull up to.
เนี่ย
And I still
เห็นไหมครับ
with a few.
ผมจะกดค้างไว้ให้ที่มันจะ
My hang is pulled right straight through the crowd. How will I tell you now?
แล้วกดไอ้ที่ ประแจ
Coming home.
แล้วกดข้างล่างสุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเรื่องของของเก่า
Baby, don't hold my phone. Ain't come home, ain't come home. I'm gonna be on the road. Another morning, I'm feeling bad. This two-faced chain is driving me mad. Picking my bag straight for
แล้วก็ออกจากเกมเลย แล้วก็เข้า Google แล้วก็พิมพ์ไปว่า นี่ครับดรีมลีกไทย แล้วกดไปที่ภาพ แล้วก็มา นี่ครับ รูปช้างอันที่สองนี่ครับ แล้วกดเข้าไปในภาพ แล้วก็กดนี่ครับ ดูรูปต้นฉบับภาพ นี่ครับ เห็นข้างบนนะครับ นี่ครับ แล้วก็กดคัดลอก คัดลอกเสร็จแล้วเราก็เข้าในดรีมลีก ขอตัดคลิปไปก่อนนะ นี่ครับเข้ามาเรียบร้อยเราก็กดอันเดิมเลยนะครับ กดเข้าไปแล้วกดที่เดิมที่ผมบอก
Cold heart of stone.
ผมจะลบอันเก่าของผมไปก่อนนะ
Feeling she is alone. An empty phone on the Silent fever and nice. A look of shimmering tone.
วางครับ แล้วกดถูก
Feeling to think twice.
เปลี่ยนเป็นไทยเรียบร้อยครับ
Call them all.
ถ้าอยากได้เสื้อไทยนะครับ ก็เข้า Google เหมือนกัน เหมือนเดิมเลย ก็กดไปเหมือนเดิมนะครับดรีมลีกไทย แล้วมันก็จะมีเสื้อ <coughs> แล้วเสื้อสีน้ำเงินก็มีครับ แต่บางไซส์มันก็ไม่ได้ครับ เรากดเข้าชื่อน้ำเงินครับ ทำแบบที่ผมทำไปเมื่อกี้เลย นะครับ กดเหมือนเดิมเลยครับ ที่ผมบอกครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้ก็ดำเนินการต่อ แล้วก็กดค้างข้างบนเหมือนเดิม แล้วกดคัดลอกครับเนี่ยครับ แล้วเข้าดรีมลีกเหมือนเดิม ขอตัดคลิป แล้วกดอันนี้ แล้วก็วาง แล้วก็กดเสร็จแล้วก็กดถูก นี่ครับ เสื้อไทยครับ
You're not sorry to me now. Sorry to say, yeah. You know you're not sorry now.